มาเบิงพี่น้องไปเลาะคันนามาได้หยังพี่น้องมาเบิงจ้า ได้กล้วย ได้กล้วยเครือหนึ่งพี่น้องเบิง หน่วยหน่อยเด้จ้าแต่ว่าหั้งลูกกลมดิกเลย ได้กล้วยหนึ่งเครือ ในกระคุโดเรมอนนี่มีหยังมาเบิงกระคุมินินี่ ได้ดอกข่าจ้า ได้ดอกข่าได้ชะอม ได้ชะอม โอ้ยขออนุญาตนั่งเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็ได้นี่จ้าฝนตกเมื่อคืนพี่น้องมันเลยบ่สวยปานใดดอกฟักทอง ได้ดอกฟักทองนี่ได้กระเจี๊ยบเขียวเต็มเลย ใหญ่ๆเลยนี่กระเจี๊ยบเขียว ดูพี่น้อง เจี๊ยบเขียว คันหน้าคันหน้าวิเศษ <laughs> ได้อันมะเขือพวง หน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มีมะเขือ มะเขือขาวพี่น้อง แล้วก็มีข้าวโพด ข้าวโพดแขวว่องสองสามฝัก มะเขือก็เก็บบ่ทันเบิดพี่น้องย่านมันยาวนี่อยู่ในนี่ล่ะนี่จ้า นี่ซ้ำนี่ล่ะผักในสวนเราจ้า